กออกไปก่อนอยู่ระหว่างการสอบสวนสาเหตุ
อืม
ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่มันพอมีข้อมูลว่าก่อนหน้านี้ผู้เสียชีวิตออกมาเดินนอกห้องหลายรอบ
อืม
เหมือนมีความพยายามจะไปไหนสักแห่งหนึ่งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปตามกันต่อ
ครับ
นะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการเปิดประเทศเรื่องนี้พลเอกณัฐพลบอกว่ายอมรับเลยว่าหนักใจหากมีการเปิดประเทศก็ต้องมาทบทวนมาตรการอย่างรอบคอบอีกครั้งเนื่องจากจะต้องมีการกักตัว สิบสี่ วันตามมาตรการต่อไปแน่นอนและมันจะต้องกักตัวกันเยอะขึ้นถ้านักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาก็มีความเป็นไปได้ที่จะเปิดรับบางประเทศแล้วก็เปิดรับชาวต่างชาติที่จะเข้ามาอยู่ในประเทศไทยระยะยาว
อืม อืม
เขาก็คุ้มค่าที่เข้ามาเสร็จแล้วจะมาถูกกักตัว
ใช่
มาควบคุม สิบสี่ วัน
ก็ต้องเป็นกลุ่มนี้
อ่าแล้วหลังจากนั้นเขาก็อยู่ในประเทศไทยยาวแต่ถ้าจะมาแป๊บเดียวมาอยู่ไม่กี่วันมันก็ไม่คุ้ม
ครับ อันนี้ไม่ได้ เออ
แต่เขาจะมาเที่ยว ห้า วันมาถูกกักตัว สิบสี่ วัน
เออ
คงไม่คุ้มแน่
ครับ
นะครับเรื่องนี้เดี๋ยวคงต้องว่ากันรวมถึงอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่มีบ้านอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้ว
ครับ
นะครับกลุ่มนี้ถ้ามาก็อยู่ยาว
อืม
เช่น สาม เดือน หก เดือนแล้วกลับไปอาจจะได้เดี๋ยวลองทบทวนกันอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้โดยส่วนตัวในฐานะประธานคณะกรรมการพิจารณาเนี่ยบอกเลยว่าหนักใจ
อืม ครับ อืมตอนนี้ก็กำลังงวดขึ้นนะครับเรื่องของกฎเกณฑ์แล้วก็มาตรการต่างๆที่จะดูแลเพราะว่าด้านหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าอยากจะเปิดเพื่อเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้เม็ดเงินมันไหลเวียนแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยนะครับก็คาดว่าน่าจะเป็นกันยาตุลานี้จะพยายามทำให้แล้วเสร็จแต่ว่าสิ่งสำคัญก่อนที่จะเปิดคือแนวทางกฎเกณฑ์ต่างๆนี่แหละที่มันต้องชัดเจน
ครับ
เมื่อวานนี้มีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มหนึ่งรายคุณผู้ชมครับจากการรายงานของสบคนะครับก็เป็นต่างชาติที่เดินทางเข้ามาบ้านเราแล้วก็อยู่ใน state quarantine เป็นชายสัญชาติอินเดียอายุ สามสิบห้า ปี อยู่ใน state quarantine นะครับแล้วก็ผลการตรวจเนี่ยพบเชื้อแต่ก็ไม่แสดงอาการนะครับสำหรับรายนี้ก็ส่งเข้ารับการรักษาตัวตามมาตรการจนถึงเมื่อวานนี้เท่ากับว่าเรามีผู้ติดเชื้อสะสมเนี่ย สามพันสี่ร้อยสี่ รายรักษาหายนะครับ สามพันสองร้อยสามสิบเจ็ด รายยังมีรักษาตัวอยู่ หนึ่งร้อยเก้า รายส่วนผู้เสียชีวิตก็คงที่นะครับ ห้าสิบแปด ราย
ครับ ตัวเลขของเราค่อนข้างจะดีนะครับแต่ประมาทไม่ได้เพราะว่าถ้าเปิดประเทศหลายคนอยากเปิดนะแต่ว่าถ้าเปิดก็มีความเสี่ยงทีเดียว
ครับ อืม ครับเดี๋ยวตามกันนะครับว่าท้ายที่สุดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมครับเดี๋ยวก่อนจะพักกันวันนี้เนี่ยเราปิดท้ายเบรกนี้ด้วยอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆเป็นเรื่องราวของโคกหนองนาโมเดลตามศาสตร์พระราชานะครับซึ่งโครงการนี้ได้น้อมนำเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงและนำมาผสมผสานกับภูมิปัญญาพื้นบ้านนำมาปฏิบัติจริงเพื่อเป็นการพัฒนาชุมชนและก็ได้รับความร่วมมือจากทางสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังมาช่วยในการออกแบบพื้นที่รายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันจากรายงานชิ้นนี้ครับ
จากโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ที่กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยได้ขับเคลื่อน เพื่อเสริมสร้างชุมชนให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืน และพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้มั่นคง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กรมการพัฒนาชุมชนจึงได้ร่วมมือกับเจ็ดภาคีเครือข่าย สิบ หน่วยงาน หนึ่งในนั้นคือ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ที่มีความเชี่ยวชาญด้านสถาปนิกมาช่วยในการออกแบบพื้นที่ตามหลักภูมิศาสตร์ ด้วยการสร้างความรู้ความเข้าใจและเพิ่มทักษะให้กับบุคลากรกรมการพัฒนาชุมชนนำการปรับประยุกต์ทฤษฎีใหม่สู่การปฏิบัติตามภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เหมาะสมกับภูมิสังคมสู่โคกหนองนาโมเดล
คืองานสถาปัตย์เนี่ยต้องเข้าใจว่าเป็นการสร้างภาพอนาคตเนาะให้คนที่มาให้เราออกแบบเห็นภาพอนาคตล่วงหน้า ทีนี้การทำแปลงเกษตรเนี่ยถ้าชาวบ้านเขาเห็นภาพอนาคตว่าที่ดินแปลงเนี้ยมันไม่ได้เป็นแค่เกษตรกรรมอย่างเดียวมันสามารถใช้ประโยชน์ได้หลากหลายขึ้น อาจจะต่อยอดไปถึงขั้นก้าวหน้าอย่างไรก็ได้แต่ว่าขั้นพื้นฐานนะเริ่มต้นก็เริ่มต้นจากภาคเกษตรก่อนเนี่ยแล้วพอเขาเห็นว่ามันสวยงามจากบนกระดาษเนี่ยเขาจะมีแรงบันดาลใจและอยากทำให้มันสำเร็จ จุดเด่นของสถาปนิกในการที่มาช่วยงานเรื่องนี้จริงๆมันคือการที่ไปปรับรูปแบบของการที่จะไปคุยกับชาวบ้านเนี่ยให้มันเหมาะกับกลุ่มเป้าหมายซึ่งกลุ่มเป้าหมายมันไม่เหมือนกันไงเพราะว่าหลักการออกแบบเนี่ยที่พระองค์ท่านพระราชทานไว้มันต้องออกแบบตามภูมิสังคมจริงภูมิก็คือกายภาพสังคมคือวัฒนธรรมประเพณีแล้วก็นิสัยใจคอเขานั่นแหละ ยากที่สุดในการออกแบบมันคือออกแบบตามสังคมมากกว่าภูมิภูมิเนี่ยทั้งประเทศไทยมันก็ประเทศเราไม่ใหญ่ไงความแตกต่างไม่ต่างกันมากเท่าไหร่มันก็มีแค่เรื่องปริมาณน้ำฝนทิศทางแดดลมอะไรแค่นั้นเองแต่พอเรื่องสังคมปุ๊บโอ้โหวัฒนธรรมนี้มันไม่เหมือนกันเลย แต่เพราะนั้นรูปแบบเนี่ยมันก็จะไปปรับตามสังคมเยอะ แต่หลักสำคัญจริงๆเนี่ยในเรื่องการออกแบบเนี่ย ถ้าตามพระราชดำริจริงๆในการพัฒนาพื้นที่เนี่ยจะมีอยู่สามขั้นตอน นะขั้นตอนที่หนึ่งคือการหาหรือจัดการแหล่งน้ำให้ได้ก่อน กรณีโคกหนองนาหรือเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยแหล่งน้ำสำคัญที่สุดก็คือน้ำฝน นะฮะเพราะว่าปริมาณน้ำฝนในบ้านเราเนี่ยมันเหลือเฟือน้ำฝนเนี่ยพอเราพูดว่าน้ำฝนเก็บแต่น้ำฝนทุกคนก็จะคิดแต่น้ำฝนที่ตกลงในที่ดินตัวเองแต่จริงๆไม่ใช่น้ำฝนที่หลากจากที่อื่นเข้ามาก็ใช่น้ำฝนที่อยู่ต่ำกว่าแล้วจะหาวิธีใช้โซลาร์เซลล์ดึงกลับมายังไงมันใช่หมดอะที่อะไรที่อะไรอะไรก็ตามที่เป็นน้ำ นะฮะมันใช่หมดแล้วเราก็บริหารจัดการน้ำให้ได้ก่อนพอบริหารจัดการน้ำได้เสร็จปุ๊บเนี่ย ขั้นที่สองในการมีผลต่อการออกแบบก็คือเรื่องของการ ปรับปรุงดินนะการปรับปรุงดินมีร้อยแปดวิธีเลยการสร้างป่าการห่มดินการปลูกหญ้าแฝกการปลูกต้นไม้อะไรสารพัดเลยการทำปุ๋ยทำน้ำหมักเนี่ยการปรับปรุงดิน step สุดท้ายเนี่ยจะเป็น step ที่เกี่ยวพันกับงานสถาปนิกค่อนข้างตรงก็คือเรื่องของการเลือกกิจกรรมที่เหมาะสม นั่นนี่คือขั้นขั้นพื้นฐานมันจะมีอยู่แค่สาม step เองครับมันไม่ใช่แค่พึ่งตัวเองละ ถ้าเรามีกินมีใช้มันเหลือแล้วล่ะมันเริ่มรวมกลุ่มแล้วก็ค้าขายได้ เพราะนั้นเราเนี่ยในหรือโครงการพัฒนาชุมชนเนี่ยพร้อมจะเข้าไปช่วยหนุนต่ออย่างไรแต่ต้องหนุนโดยไม่ให้เสียนิสัยอย่างเงี้ยอันนี้คือประเด็นที่สำคัญใช่ไหมเพราะนั้นปัจจัยสำคัญจริงๆที่จะทำให้งานออกแบบทุกชิ้นมันสำเร็จเนี่ย ก่อนจะออกแบบต้องพัฒนาคนต้องฝึกคนให้เข้าใจก่อนว่าเป้าหมายจริงๆอ่ะไม่ได้ออกแบบให้เพื่อจะไปคุณจะไปรวยนะออกแบบจากขั้นพื้นฐานพึ่งตัวเองก่อนนะแล้วคุณจะต่อยอดอย่างไร พร้อมแล้วค่อยต่อยอดอย่างเงี้ยฮะคือต้องการเปลี่ยน mindset คนสำคัญมากเพราะฉะนั้นขั้นตอนจริงๆเนี่ยเริ่มจากการเปลี่ยน mindset คนนะการออกแบบเป็นเพียงเครื่องมือในการที่จะให้คนสนใจเข้ามาเปลี่ยนวิธีคิดแล้วเห็นภาพอนาคตแล้วไปด้วยกัน
ดังนั้นการทำโคกหนองนาคือการจัดแบ่งสัดส่วนพื้นที่สำหรับทำเกษตรกรรมให้เหมาะสมกับภูมิสังคมเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดจากพื้นที่ที่มีอยู่เพื่อทำให้ชุมชนสามารถดำเนินชีวิตแบบพึ่งพาตนเองได้รวมถึงสามารถป้องกันปัญหาน้ำท่วมและน้ำแล้งบนพื้นที่ของตัวเองได้จริงอีกด้วย
สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือ สสว ดำเนินโครงการ Train the Coach เป็นปีที่ สาม โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มอบหมายให้สถาบันพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม เป็นหน่วยร่วมดำเนินงาน เพื่อพัฒนาระบบการรวบรวมและคัดเลือกที่ปรึกษามืออาชีพจากทั่วประเทศ ผู้ประกอบการสามารถเข้าถึงโค้ชในรูปแบบออนไลน์ ผ่าน the s m e coach dot com โดย เอส เอ็ม อี สามารถเลือกคุณสมบัติของโค้ชที่ต้องการได้ ปัจจุบันมีโค้ชเข้าสู่ระบบแล้ว สามพันห้าร้อยสอง ราย แบ่งเป็นที่ปรึกษาด้านกลยุทธ์ธุรกิจ สองพันหกร้อย